วัดมหาธาตุวรวิหาร เมืองเพชรบุรีห้าร้อยกว่าปีที่วัดสร้างมา พระอารามหลวง แหล่งธรรมพระศาสนา ชาวคลองกระแชงสถา ญาติโยมหลังมาเกื้อกูล ด้วยความมุ่งมั่นและด้วยความดี พระราชสุวรรณมุนี หลวงพ่อแคล้วพัฒนาคำจุน
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระ กราบพระสมาทานในศีลนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม โอตมะธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตปิตนะโมมหาสังฆัสสาภิวิสุทธเสลติติโนนะโมโอมัตยานัสสะสรตนาตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมกาลาภวาเวทวินาสันตุปัตตวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเสนวิธิมิโหมิเตชวา นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกเวชติวิวิทังพุทธรัตนังพุทธสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวชติวิวิทังพุทธรัตนังธัมมสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนั โลเกวิชติวิวิธังพุทธรัตนังสังฆสมังนัตถิตัสมาโสติภวันตุเตสักกวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาโวปัสเมตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาภูปสมนังธัมมเตเจนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาโวปัสเมตุเตสักกตวาสัพพรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเจนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาโวปัสเมตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภะลัง
วัดมหาธาตุวรวิหาร เมืองเพชรบุรีห้าร้อยกว่าปีที่วัดสร้างมา พระอารามหลวง แหล่งทางพระศาสนา ชาวคลองกระแชงศรัทธา ญาติโยมหลังมาเกื้อกูล ด้วยความมุ่งมั่นและด้วยความดี พระราชสุวรรณมุนี หลวงพ่อแคล้วพัฒนาคำจุน เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีองค์บุญ เมตตาการุณ แบ่งบุญญาติโยมศรัทธา นมัสการขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อเทวฤทธิ์ชาวไทยทั่วทิศพึ่งใจพึ่งพา พระปรางห้ายอด
ครับต่อไปจะเป็นการ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบูชา
กล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลนะครับก็กล่าวคำถวายกันดังๆนะครับเรียนเชิญทุกท่านนโมสามจบพร้อมกันนะครับ
หลวงพ่ออู่ทองเมตตา บูรพาจารย์ญาติโยมเลื่อมใส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ประเพณีสงกรานต์สืบสานนานมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในเดือนเมษา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ส่งน้ำพระบูชากราบไหว้ ทำบุญครบรอบ
อิมัง
บูรพาจารย์ศูนย์รวมจิตใจ
อุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง
ร่วมแรงร่วมใจ
โอทะนัง
หลวงพ่อแคล้วอวยชัยให้พร
อุทกะวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ
นมัสการขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อเทวฤทธิ์ชาวไทยทั่วทิศพึ่งใจพึ่งพา พระปรางห้ายอดบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบูชา หลวงพ่ออู่ทองเมตตาบูรพาจารย์ญาติโยมเลื่อมใส ประเพณีสงกรานต์สืบสานนานมา ในเดือนเมษาส่งน้ำพระบูชากราบไหว้ ทำบุญครบรอบบูรพาจารย์ศูนย์รวมจิตใจ ร่วมแรงร่วมใจ หลวงพ่อแคล้วอวยชัยให้พร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอ เมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
ศูนย์รวมจิตใจชาวเพชรบุรีกว่าหนึ่งพันปีมีมาช้านานตระการตาปฏิมากรรมล้ำค่าเคารพบูชาทั่วกัน สืบสานนานวันพระปรางหายอดมีมา